ครับวันนี้ก็มาชมนะครับ น้องกล้วยหอมนะครับ ชมความน่ารักนะครับ นี่พ่อควาน ฝึกน้องตั้งแต่ ยังไม่หย่านมนะครับ ดูดูน้องทำนี่ น่ารักมากเลยของกล้วยหอม ก็สวัสดีเป็นแล้วครับนี่น้องกล้วยหอมสวัสดีเป็นแล้ว
สวัสดีเวลามีของกินครับ
<laughs> แต่พ่อควานบอกว่าสวัสดีถ้ามีมีของกิน
แต่เอาของมาเปล่าเอ้าเอ้า
มีกล้วยมีกล้วย ถ้ามีกล้วยน้องกล้วยหอมนี่ยอมยอมได้ทุกอย่างนะครับ คุณ ไปหาแม่แล้ว โอ้นฝั่งนู้นครับนี่เสกสรรของเราอยู่ฝั่งนู้น วันนี้ลมเย็นนะครับ วันนี้ลม
มาเร็ว มาเร็ว
มาแล้ว นี่
ทำไงก่อน
ฝึกฝึกฝึกตั้งแต่ยังไม่หย่านมครับ นี่
สวย
นี่โอ้ยบนนะ
ทำสวยสวยก่อน
<laughs> ขี้อ้อนขี้อ้อน
สวย สวยก่อน สวยขา สวย
นี่อ๋อ น้องกล้วยหอมก็ฝึกง่ายครับ ฝึกง่าย ฝึกฝึกได้กี่วันแล้วพ่อควานนี่
งูหลายวันแล้ว
หลายวัน
จะฝึกให้เป็นวันเดียวนั่นแหละ
อืม ฝึกฝึกวันละเล็กละน้อย
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับ
น้องยังไม่ได้เข้าโรงเรียนครับ
อืม
ไปรอเอา
ต้องต้องคอยปลอบเอาพ่อควานบอก ยังยังไม่ได้เข้าโรงเรียนครับ ยังไม่หย่านม ก็เลยเราเราก็ต้องฝึก ให้น้อง ไปด้วยนะครับ นี่ เวลาเข้าโรงเรียนก็จะได้ง่ายนะครับ ดูดูน้องกล้วยหอม โอ้ยอ่อนอ่อนอยากทานกล้วยก็ต้องอ้อนอย่างนี้ครับ
สวยครับ ขา ขา
นี่เป็นเป็นช้างโชว์ช้างแสดงได้เลยนะครับ
ขา
น้องกล้วยหอมเนี่ย เพราะว่าก็ชอบอยู่กับ คนเนาะ
เล่น
<laughs> บักบักหลินกับกับอ่า พ่อควานแม่ควานแล้วครับ น้องกล้วยหอม
ไหนมาเต้นดูเต้นดูเต้นเป็นยัง
นี่
เออเหยียบขา
สวัสดีเป็นแล้วแต่แต่ยังไม่มีเสียงเนาะพ่อควาน
ยังยังเสียงไม่ออกยังไม่ไม่ไม่
เสียงเสียงยังไม่ออกครับ
เต้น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 ยกขา
กำลังกำลังฝึกฝึกให้ลองลองหัดเต้น
เอ้ยยกขา เอ้ยยกขา
ก็ฝึกง่ายครับ น้องกล้วยหอมนี่
เอ้ยยกขา
พอดี อยู่อยู่กับคนตลอดเลยนะครับนี่ ก็
ครับ
คุ้นเคยกัน จักเดือนเรานี่ เกือบลืมแล้วนี่ว่าเลยจักเดือน
แปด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 
โอ้แปดเดือนแล้ว
วันที่สองครับผมเก้าเดือน
อ๋อวันที่สองเดือนเดือนอ่ามกราดิ วันที่สองก็จะเก้าเดือนนะครับ ก็โอ้แป๊บเดียวเองนะครับนี่ แป๊บเดียวจะได้
ถูกแล้ว เก่งนะเอิร์กเหรอ
อืม ให้ถ่วมหัวผมแล้ว <laughs> ก็ยังแยก เพราะว่าน้องก็ เลี้ยงง่ายครับ นี่หนูแม่แม่ของเขาเนาะน้องยิ่งรักนะครับ นี่ก็กินหญ้าไปแล้วเนาะกินกินกินบักนัดเป็นหรอบ่เนี่ย
ไปแล้ว นะกินไม่หมด
กินได้หมดแล้วโอ้กินได้ทุกอย่างแล้วนะครับ เพราะว่าฟันก็ขึ้นเต็มเต็มปากแล้วเนาะ
ปากแล้ว ครับยังเล็กๆอยู่ครับ
อืม แต่ว่าก็ฟันก็เล็กนะครับแต่ว่าก็ขึ้นเต็มแล้วนะแข็งแรงแล้วนะครับพอที่จะเคี้ยว ต้นสับปะรดเคี้ยวหญ้าได้แล้วนะ ประมาณนี้ก็กำลัง กินหญ้าเป็นแล้วนี่ ก็ตอนนี้ก็สูง ถึงถึงหน้าอกเลยเป็นหน้าอกพ่อควานแล้ว น้องกล้วยหอม ก็เป็นช้างที่น่ารักนะครับ ไม่ค่อยซนเท่าไหร่หรอกน้องกล้วยหอมเนี่ย เพราะว่าคอกนี่อยู่มาตั้งนานแล้วยังยังไม่พังเลย
ทางยังไงทำทุกวันเหมือนกันเลย
เสกสรรไปเลยเสกสรรนี่ดันอย่างเดียวเลยเสกสรร
โอ้จะฟูเนาะแห้งหลายอย่างครับ
นี
กล้วยก่ล้วยกล้วย
กินกินกินไปหลายหลายหน่วยแล้วเด้ดิ
กินนะ เริ่มกินแล้ว
เพราะว่าตอนเช้าๆน้องก็จะหิวนะครับหิว หิวแรงก็ต้อง
ดูดูครับเหยียบขา
ฝึกเวลาฝึกนี่เวลาน้องช้างหิวนี่ถ้าฝึกก็ความจำดีนะครับตอนเช้าๆเนาะพ่อควาน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ถ้าฝึกก็ต้องฝึกตอนเช้านะครับ
เนี่ย
เดี๋ยวพาพ่อควานแล้ว ไม่ยอมไปไหนเลยครับ ก็ ความสามารถนี่ ถ้าอยู่กับแม่อย่างนี้ฝึกได้ก็คง
กิน กิน
ฝึกฝึกไม่ยากหรอกมั้งน้องกล้วยหอมเนาะ
ไม่ยากแล้วครับ แล้วกินบางอย่างแล้ว
พอเริ่มเริ่มจะทานสับปะรดได้ก็ ทานเก่งเลยนะครับ ก็อ้วนอ้วนเร็วนะครับนี่ถ้าทานหญ้าทานสับปะรดเป็นแล้วนี่ น้องช้างก็ จะได้ มีอะไรในท้องเลย <laughs> ไม่ได้มีแต่น้ำนมอย่างเดียวเนาะ
ในหนักตัว
อืม นักพุ่ง นี่ก็ดูส่วนสูงแล้วสูงนะครับน้องกล้วยหอมนี่ เป็นช้างที่สูง แถมยังขี้อ้อนน่ารักนะครับ โอ้แม่ของเขานี่ก็ นี่ โน่นหวัดดีแม่ก็หวัดดีนะ <laughs> ลูกก็ตามอย่างเดียวเนาะ ไม่ยอมไปไหนนะครับ นี่ก็ชอบชอบเล่นครับชอบเล่น
เล่นเล่น
น้องกล้วยหอมชอบเล่น วันนี้อากาศก็ ครึ้มครับครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับวันนี้นี่
นะบรรยากาศ เหมือนกับฝนจะตกครับผม
บรรยากาศเหมือนฝนจะตกนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่หนาวแล้วนี่ กลับมาหนาวอีกแล้ว <laughs> เพิ่งมาหนาววันนี้นะครับนี่
ปากแตกมาเลย
แต่ก่อนนี่ก็ตอนเช้ามานี่ก็ร้อนเลยนะครับ อากาศร้อนมาเลย
เมื่อคืนยังนอน นอนถอดเสื้อเลย นอนอย่างนี้
คือยังฝนอยู่ตกบ่โดนได้นี่ฝนอาจสิตกได้ดิ
ว่าเขาอยู่ที่เขา
ตอนเช้ามานี่ครึ้มมาเลยนะครับ กล้วยหอมกล้วยหอม โอ้ยมื้อนี้เสกสรร อยู่ในคอก เสกเสกสรรยัง ยังอยู่ในคอกอยู่นะครับ วันนี้ยังยังไม่ได้ไปอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะพาน้องไปอาบน้ำแล้วครับพอดี มาเจอพ่อควานกำลังฝึกหัดหัดให้น้องกล้วยหอมสวัสดีนะครับ
ดูดูครับ
ชอบชอบเล่นกับพ่อควาน
นักไปต้องชิมานั่งครับเบิ่งเบิ่งอ่ะ
อยากฮะ
โอ้ยเนาะ
อยากอยาก
นักโต
อยากนอนอันอันอันนี่บ่อยากนอนอันกอดคือเขาบ่
นอนตอนเขานักใด
โอ้ยถ้ารุ่นนี้นี่ กอดไม่ได้แล้วนี่ถ้า ถ้าพ่อควานให้นอนทับนี่โอ้ย
ที่แตกแหละ
เส้นพลิกเลยดิ
เบิ่ง เนี่ยเบิ่งอ่ะ
ตัวใหญ่แล้วนะครับนี่น้องกล้วยหอม ก็ได้ไป กล้วยไปหลายลูกแล้วนี่ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ววะนี่ได้หลายลูกแล้ว
อืม กันว่าอิ่มมันนี้ เอาเลยแล้ว
อืม ทานกล้วยไปหลายลูกแล้วครับ นี่ถ้าถ้ายังไม่ทานนี่ก็ จัดขอแล้ว
ยานกล้วยยานกล้วย
จึงได้มาหยานกล้วย
อืมนี่เหยียบเลยวะ เออ
โอ้ยำย่ำเหยียบขา บ่แม่นอันนี่เด้เล็บเด้เล็บแข็งคือยังนี่
เล็บตี
แต่ก่อนเล็กๆก็ยังเหยียบขาได้ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับแต่ทุกวันนี้เล็บ
อันนี้เอาเล็บตีขยี้อันนี้ เหี้ย
<laughs> เล็บเล็บอัน
เล็บไปน้องนี่แต่สีน้องนะ
เออ เล็บยาวแล้วเนาะ
จ้าช่วยจ้าช่วยก่อนจ้าช่วยก่อนจ้าช่วยก่อน
นี่
จ้า
สวยๆไอ้
จ้าช่วย จ้า
ตัวนะ
จ้าขาขาเอ
เนี่ยคอคอ
อ
นี่มีขาด้วยครับนี่อ่าหวัดดีถอนสายบัว
ถอนไซบัวแล้วครับ
ก็ยกขาข้างหนึ่งงองอขาข้างหนึ่งเนาะถอนสายบัว
อืม ไซบัวมันเป็นยังไงทำไงนี่อ่ะ
อืมเออถอนสายบัว
เฮ้ย เอา ทำไม
อิ่มแล้วบ่
กิน
โอ้ยกินหลายหน่วยแล้ว โอ้ไปไปบ่ไปใส่เนาะคือเสกสรรนะเสกสรรจังซี่แหละ แต่ว่า
จากอ่ะ สวย
<laughs> แต่ว่าฝึกฝึกบ่ทันได้
สวยสวยก่อน ขาขาขาสวย
เนี่ยเนี่ย
ขา
นู่นนะ เนี่ย
ขาสวย ขาด้วยขาด้วยขาด้วย ขาขาเอ้ย ขา ขา
ยอมยอมยอมได้ทุกอย่างครับขอให้ได้ทานกล้วย
สวย สวย โอ้ยเด็กน้อย
ก็ฝึกฝึกตั้งแต่ตอนเช้าๆนะครับความจำดีเนาะพ่อควาน ถ้าฝึกตอนเช้าความจำจะดีนะครับ
สมองกำลังไหล
อืม สมองสมองบ่ทันรับอีหยังเด้
เออ เช้ามา สมองยังปลอดโปร่ง
เสกสรรกับกินกล้วยเก่งแล้ววะเขายังฝึกได้ บ่ทัน
ได้เวลาเออสั่งกินกล้วยเก่งๆกำลังหัดกินกำลังหิวเอาเลย
อืม อืม พอตอนนี้เสกสรรก็ หัดทานกล้วยวันละสี่ห้าลูกเองยังไม่ถึงกับ ทานเป็นหวีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะทาน นมเป็นส่วนส่วนใหญ่นะครับ
ไอ้บ่
น้องเสกสรร
ไอ้บ่ ไอ้บ่
นี่น้องกล้วยหอมก็เพิ่งฝึกมาไม่ไม่กี่เดือนนี่เองเนาะหอดเดือนหรอบอกว่าท่านหอดเลยเนาะ
ไปกินนะ
นี่ บอกว่าฝึกวัดดีนี่นะ
บ่
ว่าท่านหอดเดือนเนาะ แต่ว่าก็เป็นเร็วอยู่
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
อืม พอน้องเริ่มทานกล้วยเก่งก็ฝึกฝึกง่ายนะครับฝึกง่าย
จ้า สวยกัน
นี่เราก็ฝึก
ขา
อยู่ตั้งแต่อยู่
สวยสวยสวย
กับแม่นะครับนี่
ขาด้วยขาด้วย สวยขา
ขอบคุณนะ
ขาเอ้ยขา
มีถอนสายบัวอีกค่ะ
ขา ขาเอ้ย
โอ้ยยอมยอม
จ้ะ
นี่ นี่เป็นความรักความเอ็นดูนะครับระหว่างพ่อควานกับ น้องกล้วยหอมนะครับ
ให้เต้นแล้วอันนี้
เดี๋ยวพ่อควานพ่อควานบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิฝึกให้เต้น
เต้น
ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
ยกขา
ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ขา